สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามแบบเช่นเคยค่ะ วันนี้พาเข้าสวน เดี๋ยวจะเม้าท์มอยนะคะ สู่พ่อแม่พี่น้องฟัง <laughs> หายไปไหนมา หลายคนถามว่าได้งานทำงานอะไรนะคะ ก็เลยจะมาถางหญ้านะคะ หลังจากที่ทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะท่านผู้ชม มีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆ ก็เนี่ยเริ่มมาทำความสะอาดสวน เตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกผักเด้อพี่น้องค่ะ ก็สิถางหญ้าไปคุยไปค่ะพี่น้อง เว้าภาษาไทยและอีสานปนกันไปนั่นล่ะ ถามว่าไปเฮ็ดงานนะคะ ได้งานอิหยังเฮ็ดนะคะ ปุ๋ยไปทำงานดูแลนะคะผู้เฒ่าพี่น้องค่ะ ถามว่าทำไมถึงได้งานตัวนี้ ก็คือสืบเนื่องมาจากปุ๋ยนั่นไปขอซื้อที่ดินเขาเจ้า บัดนี้ก็เลยคุ้นเคยรู้จักกัน บัดนี้เขาเจ้าก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ ล้มทั้งผัวทั้งเมียนั่นล่ะ แล้วก็เขาเจ้าบ่มีลูกบ่มีเต้านะคะ ญาติพี่น้องก็บ่ได้มีอยู่นี่ เฮาก็เลยได้ดูแลเขาเจ้าตรงนั้น ทีนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยมีเวลาค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เอาแกออกจากโรงพยาบาลมานะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ที่พักฟื้น ก็ตั้งแต่เอาออกมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็เอามาให้อยู่บ้านพักคนชรานะคะ ในหมู่บ้านนี่แหละ ซึ่งหมู่บ้านของปุ๋ยอะนะคะ เขามีบ้านพักคนชรา มันก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันน่ะนะคะ ก็คือกินนอนอยู่ในนั้นเลย แต่ว่าสำหรับบางคนอยากอยู่แค่ตอนกลางเว็นนะคะ ยามกลางคืนมานอนอยู่เฮือนก็ได้นะคะ ของเขาเจ้านี่ก็คือเขาเจ้าเลือกที่ตอนเช้าอยู่บ้านพักคนชรา ยามกลางคืนนี่มานอนเฮือนเจ้าของนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ปุ๋ยน่ะนะคะ ต้องดูแลเขาเจ้า บ่ค่อยมีเวลาค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเซตเป็นเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ เฮาก็ต้องแต่งตัวให้เขาเจ้า พาเขาเจ้าลุกนะคะ แล้วก็ล้างหน้าล้างตานะคะ ก็คือทุกอย่าง แล้วก็กินอาหารเช้านะคะ แล้วก็รอรถมาฮับ คือเฮารับส่งนักเรียนจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยามมื้อแลงตอน 7 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่มนะคะ ของเฮา เฮาก็รอรับกลับนะคะ ซึ่งหน้าที่ของเฮามันก็มีนะคะ ตั้งแต่ตื่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ตื่นนั่นว่ะ แล้วกินอาหารเช้าก็ต้องให้กินยา บัดยามมื้อแลงรับเขาเจ้ามานะคะ ก็ให้กินข้าวนะคะ แล้วก็กินยาจนถึงเวลานอน เฮาก็พาเขาเจ้าไปนอนนะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ ปุ๋ยไม่มีเวลาเป็นของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ คือทุกอย่างอะ มันเซตเป็นเวลาหมดเลย รถนี่เข้ามาเป๊ะๆซุมื้อค่ะ <laughs> ทั้งตอนมาฮับแล้วก็ตอนไปส่งนะคะ ตอนส่งกลับบ้านน่ะนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานตรงนี้นำ แล้วเฮาก็ต้องมาเฮ็ดงานของเจ้าของ เฮ็ดงานในเฮือนนำจั่งซี้นะคะ สมมุติเด้อ ตอนเช้าเอา พาเขาเจ้าตื่นนะคะ แต่งตัว กินอาหารตอนเช้า รอเวลาขึ้นรถ พอบัดเขาเจ้าไป เฮาก็ต้องมาเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานเขาเจ้าก่อนนะคะ ล้างถ้วยล้างจานนะคะ ถูพื้น หรือว่าเปลี่ยนผ้าปูโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ละวัน แม่นบ่ เฮ็ดตรงนี้แล้ว เฮาก็มาเฮือนเฮา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ ทำความสะอาดเฮือนเฮา แป๊บเดียวก็ถึงเวลาซุมเขาเจ้ามากินข้าวนะคะ หัวหน้าเฮามากินข้าวกับลูกน้องนะคะ กว่าเขาสิกินแล้ว กว่าเขาสิไป เฮาก็เก็บเมี้ยน พอเฮาเก็บเมี้ยนปั๊บ พี่น้องเอ้ย ก็มีเวลาของเจ้าของนิดเดียว เมื่อย นิดเดียวของเฮานี่นะคะ ถ้าว่าเฮ็ดกับข้าวไทยกินน่ะ คือสิบ่ทันดอก แป๊บเดียวนะคะ ก็ฮอดเวลารับผู้เฒ่าเมือเฮือนจั่งซี้ ก็เตรียมอาหารให้เขาเจ้าจั่งซี้ ผู้เฒ่านี่นะคะ เขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังได้รวดเร็วคือเฮาเด้ค่ะพี่น้อง มันช้า มันก็หลายชั่วโมงกว่าสิแล้วแต่ละอย่างนะพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เบิ่งผู้เฒ่าน่ะนะคะ ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเฮ็ดอิหยังก็ช้า แล้วก็เอาแต่ใจพร้อมนะคะพี่น้อง หลายๆ อย่างมันก็ทำให้ปุ๋ยเมื่อยนะคะ ก็เลยบ่มีเวลาได้อัดคลิปอัดหยังเลยนะคะ แต่กินข้าวยังขี้คร้านกินอยู่ค่ะ เพิ่นซุมื้อนี้นะคะ กินอาหารง่ายๆ ก็แล้ว เห็นบ่สวนนะ โผล่มาอีกที โอ้โห <laughs> หญ้าเต็มเลย วันนี้ก็เลยมาเม้าท์มอยให้ฟัง เดี๋ยวจะมี EP ถัดไปจะเล่าสู่ฟังอยู่นะคะ มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลย เราพาทำสวนไปด้วยเนี่ย ใครที่ชอบดูทำสวนนะคะ นี่ก็พวกผักสลัดแหละ นี่ก็เพิ่งลงมะเขือเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เห็นไหม เราเพิ่งลงมะเขือเทศไปประมาณ 20 กว่าต้นนะคะ เห็นว่าต้นหอมถางหญ้า แล้วดูค่ะ ปุ๋ยก็ไปกรอกปุ๋ยขี้งัวนะคะ เอาทิ้งเป็นจุดต่างๆ อีกประมาณ 3 อาทิตย์ปุ๋ยก็สิลงปลูกบักพริกค่ะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้แหละ เออ ก่อนสิ้นเดือนนะคะ <laughs> ก่อนสิ้นเดือนนี้ประมาณ 15 ถึงวันที่ 20 นะคะ ช่วงไหนว่างก็จะมาปลูก ดูนะคะ ตอนแรกๆ ต้นมันน้อยมากเลยนะคะ คะน้านะคะ คือหว่านไว้กินเองนี่แหละ หว่านแค่นี้แหละนะคะ ไม่หว่านเยอะ เห็นไหม เดี๋ยวเราตัดกินนะคะ เออโห แซ่บ ดูนะคะ ใบมันสวยมากเลยค่ะ วันนี้ก็ อ้าว คะน้าก็งามนะคะ ผักชีก็งามนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะ มาเม้าท์มอยแค่นี้แหละนะคะ <laughs> เก็บผักชีลาวเมือบ้านค่ะ ยังไม่ทันได้หว่านใหม่เลย ยังไม่มีเมล็ดนะคะ เมล็ดมันหลายโพด ซองหนึ่งอะ มีนิดเดียว แค่นี้นะคะ